เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
แอออสตีเปื้อนชาวกิโลเมตรทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับ challenge สุ่ม season วันเดอร์ครับกันก็เนื่องด้วย ใกล้จะตัดรอบแล้วก็บวกกับช่วงอัปเดตนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเท่าไหร่ดังนั้น เรามาเล่นเบรกสุ่มกันสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะผมนานๆทีเราก็หรือช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเล่นบ่อยอยู่นะเบรกสุ่มนะฮะทำคลิปกันเนาะโอเค อ่ะก็มาวัดกันว่า กล่องจะดีหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆเบรกนี้นี่ วัดดวงขั้นสุดนะเฮ้ย เฮ้ยเปิดมาเอาดีเอาเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเออหรือว่าตานี้ดวงจะดีวะ อืมหรือตานี้ดวงจะดีนะขอกล่องดีๆด้วยได้ปะ
ความเจ็บนี้ไม่มีสี
โอ้ my god นี่ผมเพิ่งเคยโดนนะเนี่ย <laughs> ก็รู้อยู่หรอกว่ามันมีโอกาสเปิดจะแบบไม่ออกอะไรเลยแต่แบบเพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละพีกว่าได้ buff legendary คือเปิดกล่องมาไม่มีหาแตดอะไรเลย อะไรมาก็เอาอะไรไม่มาก็ไม่เอาแค่นั้นแหละเอออะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำอย่างที่เคยกล่าวไว้นะฮะแต่ว่าคิดในแง่ดีอย่างน้อยเราก็ได้ buff legend รับประกันมาหนึ่งอันแล้วเนาะก็เป็น buff อ่าเยลลี่หมีเนาะเก็บเยลลี่หมีครบสองร้อยอันมันจะยิงเป็นดาวตกหมียักษ์ออกมานะฮะน่าจะต้อง combo กับพวกแบบ เยลลี่หมีไหมเออแบบผลิตเยลลี่หมีโดดตัวใหญ่ได้เยลลี่หมีหรือทำลายได้เยลลี่หมีอะไรเงี้ยเออผมว่าน่าจะแบบเอาไปเล่นมันอยู่หรือไอ้ buff ผู้หมีอะไรเงี้ยเออที่ยิงผู้อะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องวัดดวงกันอีกทีว่า buff จะมาหรือเปล่าก็เอาจริงๆเวลาแบบเล่นเบรกนี้ผมรู้สึกว่าสนุกกว่าบางเบรกที่แบบสุ่มๆเหมือนกันนะไม่รู้ดิเออหรือว่า bias วะ <laughs> เอออาจจะ bias ก็ได้นะฮะเสียดายเครื่องยนต์แบบมาเร็วไปหน่อยนะผมว่าเครื่องยนต์ถ้าไม่ใช้เครื่องยนต์แล้วเป็นสมบัติทำแต้มอย่างอื่นน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าอันนี้แอบแบบวิ่งไกลไปนิดนึงแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะฮะก็ประมาณนี้เนาะ
ต่อไป
อุ้ย buff วิ่งเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่า buff ก็โอเคนะแม่เหล็กก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะเพราะจริงๆแม่เหล็กผมว่าเบรกนี้ค่อนข้างสำคัญนะอืมอ่ะโอเคได้เฟืองอ่ะได้เฟืองมาสองนะฮะไม่รู้ว่ารอบนี้นี่จะได้ buff เกินสามอันหรือเปล่านะขอขอสักสองอันก็ยังดีอะเพราะว่าบางทีถ้าซวยมากๆเนี่ยเฟืองไม่มาเลยก็แบบได้ buff อันเดียวหรือสองอันในช่วงแบบผัดท้ายอะไรเงี้ยมันก็จะแต้มช้าไปหน่อยนะฮะอันนี้เราได้ debuff เกมเร็วขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ มาซึ่งเอาจริงๆเป็น debuff ที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันแค่ทำให้เกมเร็วขึ้นเฉยๆมันก็ไม่ได้แบบทำให้แบบเสียผลประโยชน์เลยขนาดนั้นนะเออถ้าไม่ใช่แบบ buff หักคะแนนหรือ buff ลดเลือดเร็วหรือ buff หมีขมอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะถ้าเป็นพวก debuff คือเบรกนี้เนี่ยแม่เหล็กค่อนข้างแอบสำคัญนิดนึงเพราะว่าเยลลี่มันเยอะนะในหลายๆจังหวะหลายๆช็อตอะไรเงี้ยถ้ามีแม่เหล็กมันช่วยเก็บได้ค่อนข้างแบบหมดจดมากขึ้นนะฮะผมว่าเดี๋ยวอาจจะเล่นสายเยลลี่หมีอ่ะก็เลยเอาแม่เหล็กมาช่วยหน่อยเพราะว่า สายเยลลี่หมีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแม่เหล็กมันจะค่อนข้างแบบเก็บยากนิดนึงเนาะเผื่อด้วยเพราะว่าผมอยากให้แบบเอาตัววิ่งสั้นๆมาก่อนก่อนช่วงประมาณแบบขึ้นผัดหกอะไรเงี้ยผมอยากให้มีตัวมาก่อนช่วงผัดหกจะได้แบบพอขึ้นผัดหกอ่ะมันจะได้เผื่อแบบเราไปเล่นตรงช่วงด่านที่มันเป็นด่านสีขวางเยอะๆไงไอ้ด่านขยะใต้ทะเลอะช่วงก่อนด่านขยะใต้ทะเลมาอะไรเงี้ยเราจะได้แบบตัดสินใจถูกว่าควรไปเวไหนอะไรเงี้ยของดีๆไม่มาอะไรเงี้ยปกติผมจะชอบแบบไปสายทำลายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ boost แต้มจากด่านขยะใต้ทะเลได้ไงถ้าเกิดแบบดวงปกติอะไรเงี้ยก็ top สิบไม่ยากนะเด็กนี้แต่นั่นแหละส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่ค่อยที่หนึ่งเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่หนึ่งจะแบบชอบไประดับประมาณ หมื่นห้าพัน บวกอะไรเงี้ยเด็กนี้ก็แต้มอาจจะดูเฟอร์นิดนึงนะก็ไม่แปลกอะไรที่แบบอาจจะดูแบบที่หนึ่งยากหน่อยนะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังที่หนึ่งหรอกเอาเน้นสนุกสนุกนะน่าจะ skill ปิดอีกทีไม่น่าทันนะดูจากเลือดหรือทันวะ skill ชะเอมมันก็เร็วอยู่แต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะโอเคไม่น่าทันนะฮะก็จบที่หกสามเก้าเนาะ
ต่อไป
โอเคเซตแรกไม่น่าประทับใจเซตสองก็ไม่น่าประทับใจเซตสามก็ยังไม่น่าประทับใจอยู่ดีนะฮะเซตสี่โอ้โหได้บวกหมียักษ์แต่ว่ามันดีนะแต่ตัวแบบเห็นแล้วแค้นหน้ามากเลยอะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าเรารักนินจาขนาดไหนดังนั้นเราจะเลือกเชอรี่โคล่านะฮะ <laughs> เออคือนินจามันก็โอเคแหละเมื่อกี้เพราะว่ามันได้ buff เพิ่มคะแนนหมียักษ์ไงเพราะว่าเราได้ buff ไอหมีดาวตกนะซึ่งไอหมีดาวตกมันผลิตหมียักษ์ก็ปริมาณเยอะอยู่ไอเพิ่มคะแนนหมียักษ์เนี่ยก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะฮะเอามา combo กับเราได้แต่ว่าเนื่องด้วยมันมากับนินจาดังนั้น objection ไม่เอาฉันจะไม่เล่นนินจาแกไม่มีสิทธิ์โอเคถึงอ่ะ skill พอดีก็เลยถึงนะฮะเอาให้มันดึงระยะดึงแต้มไปได้ก็พอแต่ว่าผัดนี้ก็อาจจะดูแบบเสียดายของนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะสำหรับผัดนี้เนาะโอเคอันเรามีถั่วชุบนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะผม
ต่อไป
มามาที่ผลัดที่สี่กันแล้วนะผมตอนนี้ก็คือยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะเออยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากไอ้ buff ไอ้นี่นะไอ้ buff ผัดแรกอะนอกนั้นก็รู้สึกเฉยๆนะฮะโอเคลุ้นได้เปปเปอร์มินต์ก็ถือว่าโอเคได้กล่องมานะฮะมันต้องได้เฟืองให้ได้ buff แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราผัดที่สี่แล้วเรายังไม่ได้ buff จากเฟืองเลยอ่ะหนึ่งสองโอ้ <laughs> โอ้มาเหมือนประชด <laughs> มาอีกเออมาอีกมาโอ้อันนี้คือมาแบบมาโคตรประชดเลยนะฮะอ่ะก็มีทำลายได้ bonus time สองร้อยอันนะแล้วก็มีทำลายได้น้ำหมึกมีเอ่อเพิ่มคะแนน item ห้าแสนผมว่าเอา bonus time น่าจะดีมั้งเพราะว่าเราเน้นสายเยลลี่ไงเออผมว่าไปทาง bonus time แล้วกันคือผมอยากลอง buff ทำลายได้ bonus time ด้วยเพราะว่าผมไม่เคยผมไม่เคยใช้เลยไง buff นี้นะฮะเอาเราอยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างส่วน buff item ห้าแสนนี่ผมคงไม่เอานะเพราะว่าเคยลองแล้วห่วยเออคือเคยลองใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็น buff ที่ห่วยห่วยนะบวกแต้มค่อนข้างน้อยนะฮะคือมันให้ระยะเวลา item บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแหละแต่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้นนะเออคือเราไม่ได้เน้น buff ตะบองขนาดนั้นอยู่แล้วไงมันมันจะใช้คุ้มก็ต่อเมื่อแบบเอาไปคู่กับ buff ตะบองอะไรเงี้ยไอ้ buff อันนี้ที่ผมมองว่าคุ้มก็มีทำลายได้ bonus time เนี่ยแหละเออที่รู้สึกว่าคุ้มนะแล้วก็พวกแบบไอ้ ทำลายได้ มันจำได้ว่ามันมีทำลายได้ไอเยลลี่พลังงานใต้ทะเลได้มั้งเอออันนั้นก็น่าสนใจนะฮะส่วน buff อื่นก็แล้วแต่นะก็ถ้ามา way นี้นี่ผมว่าผมเน้นไปทางเพิ่มคะแนนเยลลี่เหรออืมก็ดูดีนะหรือถ้ามี buff เกี่ยวกับ bonus time แบบพวกขยายแม่เหล็ก bonus time ขยายเวลา bonus time เพิ่มคะแนน bonus time อะไรเงี้ยผมว่าก็พอโอเคนะเพราะว่าเราได้ทำลายได้ bonus time เนาะแต่อย่างนี้ผมว่าเอาไปเล่น combo กับด่านไอ้ด่านขยะใต้ทะเลน่าจะมันอยู่นะ เออแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันเลมอนอัศวินจะมาตรงด่านขยะใต้ทะเลพอดีอะไรเงี้ยเออเราน่าจะขึ้นโบนัสสนุกดีนะก็ถ้าผัดห้าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นตัวอะไรเราได้ buff อะไรถ้าเกิดแบบ ไม่ไม่เป็นตัวที่แบบวิ่งไกลเกินไปอะไรเงี้ยแล้วผัดหกจังหวะดีผมว่ามันน่าจะเอามา combo กันดีก็เดี๋ยวผมค่อยตัดสินใจอีกทีแต้มอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วเนาะคือหลักๆที่เลือกมาก็เพราะว่ากล่องมันเยอะดีนะฮะซึ่งจริงๆกล่องที่ได้มาจากเมื่อกี้ก็คุ้มนะ <laughs> เพราะเมื่อกี้นี่ออกเฟืองมากี่อันนะ น่าจะหกเจ็ดอันอะ <laughs> เมื่อกี้คือเปิดมาทีเดียวคือได้ buff คืนเลยก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะอ่ะถึงโบนัสไม่ใช่ถึงโบนัสถึงขวดเลือดพอดีนะอ่ะโอเคโดดยื้อปิดท้ายนิดนึงนะ
ต่อไป
มาสู่ผลัดที่ห้ากันแล้วนะผมก็โอ้ เซตแรกไม่น่าประทับใจเฮ้ย รออะไรล่ะเอามาเลยเอ้ยหรือวันนี้มันจะเป็นวันของเรา เออ เฮ้ยเฟืองมาห้าอันได้ buff อีกโอ้อย่างคุ้มนะจังหวะนี้ มีอะไรมีทำลายได้น้ำหมึกมียิงเลเซอร์มีแม่เหล็กผมว่าเอา เลเซอร์แล้วกันอ่ะเพิ่มคะแนนทำลายเพิ่มคะแนนทำลายหน่อยเพราะว่าผมว่าผมต้องการให้มันขึ้นโบนัสมีโอกาสขึ้นโบนัสมากขึ้นผมว่าผมไปทางเลเซอร์เอามาช่วยเพิ่มคะแนนทำลายแล้วก็ช่วยทำลายในบางจังหวะน่าจะดีนะฮะแต่ตอนนี้คือเราได้ buff ไอ้ลูกไฟอ่ะเพิ่มความเร็วลูกไฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม จำเปอร์เซ็นต์ถูกป่าวะอ่ะไอ้ buff ลูกไฟสีฟ้านั่นแหละนะซึ่งเป็น buff ที่ผมปกติผมก็ชอบเลือกอยู่แล้วไงรอบนี้นี่มาเป็น buff ฟรีก็ถือว่า หลอมหลอมเลยหรือว่าวันนี้มันจะอวยจริงป่ะ <laughs> เออหรือว่าตานี้มันจะอวยวะเรามีลุ้นได้ที่หนึ่งแบบวะแบบปิดท้ายอะไรอย่างงี้เพราะว่าอีกเดี๋ยวเราก็จะ re-season แล้วไงถ้าเกิดแบบได้ที่หนึ่งปิดท้ายนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ เลิศเลินสแมนแตนมากนะฮะโอ้มาถึงตรงนี้ได้สบายๆนะเพราะว่าเรามีลูกไฟเพิ่มระยะทางมาเนอะก็นางฟ้าถึงมันจะมีสัตว์เลี้ยงชุบก็เหอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อึดหรือทำระยะได้เวอร์วังอลังการเลยขนาดนั้นเนาะดังนั้นอ่ะการที่มันได้ buff ลูกไฟมาก็อาจจะช่วยนิดนึงเอ้ยอย่างนี้ผมว่าถ้าเลมอนมาพอดีเนี่ยหรืออัศวินมาพอดีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จี๊ดจ๊าดสะใจมากนะฮะเราอาจจะได้ขึ้นโบนัสรัวๆเลยนะผัดหน้าเออหรือว่าเราจะไปทาง buff หินดีวะเพราะว่าถ้าเกิดแบบอยากเน้นให้ขึ้นโบโบบ่อยๆผมว่าผมไปทาง buff หินดีกว่าอยากอยากขึ้นโบรัวๆเอออยากแบบทำอยากฟินอยากขึ้นโบรัวๆอะไรเงี้ย <laughs> เออเพิ่มคะแนนทำลายผมก็โอเคแล้วนะก็มี buff เลเซอร์ไงเพราะ buff เลเซอร์ก็ช่วยเพิ่มคะแนนทำลายอีกก็หลายแสนอยู่นะฮะดังนั้นผมว่าน่าจะพอแหละเอออ่ะไปได้อีกหน่อยนะผมอุ้ยได้โบพอดีอ่ะได้โบพอดีก่อนตุยอุ้ยแถมเป็นโบหมีด้วยโคตรคุ้มนะฮะเพราะโบหมีด่านนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหแต้มดีมากเพราะว่าหมี เยอะมากเยลลี่เยอะมากเนี่ยเห็นไหมดูดิ ผมชอบมากนะฮะโบหมีด่านนี้ เออเออคุ้มค่าคุ้มราคาทุกระดับประทับใจ
ต่อไป
การเลือกแห่งโชคชะตาของเราที่เราเลือกไว้นะฮะ ผมว่าผมน่าจะไปทาง buff หินละกันอ่ะผมตัดสินใจละ ผมว่าผมเอา buff หินนะฮะ เน้นเพิ่มปริมาณสิ่งขวางเพื่อให้เราขึ้นโบได้บ่อยเนาะ โอเค ขอแบบ เอ้ย อย่างนี้ผมว่าถ้าเลมอนมาพอดีเนี่ย หรืออัศวินมาพอดีเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่จี๊ดจ๊าดสะใจมากนะฮะ อุ้ย เลมอนมาจริง <laughs> เอ้ย ตอนแรกคิดว่าแบบไม่ได้คิดว่าเลมอนจะมา โอ้ ถ้าเลมอนมาเราเอา buff stack ทำลายน่าจะดีกว่าปะเลมอนน่าจะได้ขึ้นโบแบบฉ่ำอ่ะ เออ ผมว่าขึ้นโบฉ่ำแน่ เพราะว่า buff หินก็คือมันเพิ่มปริมาณสิ่งขวางด้วยไง ดังนั้นมันนับเป็นชิ้นถูกไหม เท่ากับเหมือนเราทำลายชิ้นหนึ่งเราได้สองชิ้นได้คูณสอง ผมว่าเราน่าจะขึ้นโบแบบรัวมากนะ ในบางจังหวะนะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะขึ้นโบรัวแค่ไหนนะผัดนี้ อ่ะ โบครั้งที่หนึ่งนะฮะ แล้วบอกเลยว่าเลมอนคือฟินมาก เพราะว่าเรามี buff แม่เหล็ก แล้วตัวเลมอนนี่คือแบบพอพุ่งความเร็วแสงได้แม่เหล็กอีก แม่เหล็กจากตัวมันเองอีก แล้วก็เรามี buff แม่เหล็กด้วย ซุปเปอร์แม่เหล็ก ก็เรียกได้ว่าฉ่ำนะ ก็คือดูเยลลี่บนโบฉ่ำๆเนอะก็ลงมาห้าร้อยล้าน มาไปกันต่อ เฮ้ย โบครั้งที่สองมาเร็วมาก <laughs> เมื่อกี้ไอ้ตรงจังหวะเมื่อกี้มันสีขวางเยอะกองเยอะไง เออ โบคือมาเร็วมาก อ่ะ ก็คือแบบเลมอนคือผมว่าน่าจะได้ขึ้นโบสักห้าครั้งอ่ะ เออ ผมว่ายังต่ำเลยน่าจะห้าครั้งนะ ผมว่ามาแน่โบนัสผม อันนี้โบครั้งที่สอง โบรู้สึกว่าไอโบที่มันเป็นโบกลางคืนเนี่ย รู้สึกว่าแต้มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นโบแบบโบกลางวันกับโบนัสหมีเนี่ย ค่อนข้างที่จะแต้มเยอะนะสำหรับโบนัสเบรกนี้นะ ก็ buff โบนัสเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะวิ่งนานนิดนึงนะฮะ อ่ะ อันนี้โบครั้งที่สามมันก็จะสลับกันเนาะ ก็จะเป็นโบกลางวันกับโบกลางคืนเนาะ คือผมจะเรียกโบครั้งแรกว่าโบกลางวันนะ ที่มันจะเป็น อ่ะ ที่เป็นพื้นหลังสีฟ้า ส่วนไอ้โบกลางคืนก็คือไอ้พื้นหลังสีดำที่เป็นท้องฟ้ากลางคืนอ่ะ อ่ะ อันนั้นผมก็จะเรียกโบกลางคืนเนาะ โบกลางวันก็แต้มดีกว่า เพราะว่าเยลลี่เยอะกว่าเนาะ แต่ว่าโบกลางคืนก็โอเค แต้มก็ อุ้ย ครั้งที่สี่ ใจเร็วด่วนได้มาก เออ Flash Express หรือเปล่านะ จังหวะนี้ แต่จริงๆ ถ้าเกิดเป็น buff ทำลาย stack นี่ผมว่าแต้มอาจจะดีกว่านี้นะ เพราะว่าคือตอนแรกอ่ะไม่คิดว่ามันจะเลมอนจะมาไง คือกะว่าแบบเอาตัวอะไรก็ได้อ่ะ อยากขึ้นโบบ่อยๆเฉยๆ <laughs> คือถ้าเป็นเลมอนมาอย่างเงี้ย เอาจริงๆได้ buff stack ทำลายน่าจะคุ้มกว่านะ แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร เราเลือกมาละ บางครั้งการตัดสินใจมันก็มีโอกาสผิดพลาดได้นะฮะ อย่างที่บอก อ่ะ โบครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ ครั้งที่ห้าละ อันนี้คือที่เราคุยกันไว้เนาะว่าครั้งที่ห้าเฮ้ย หรือว่าไม่จะเกินวะ เออผมว่าผมว่าน่าจะเกินอะเพราะว่านี่เรายังอยู่ในด่านขยะใต้ทะเลอยู่เลยนะ เราอยู่ประมาณปลายด่านอะผมว่าน่าจะได้มีขึ้นอีก แล้วคือเลมอนเลือดยังเหลือเยอะเลยอะเอ้ยผมว่าน่าจะมีหกเจ็ดครั้งบวกแล้วแหละ จังหวะนี้ อ่ะ โอ้โบครั้งที่หก เอ้ย อันนี้โบครั้งที่หกแล้วนะ เอ้ย ขึ้นรัวมาก รัวจริง แล้วคือเราได้ไอ สมบัติเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีเลย เอาจริงๆการได้พวกสมบัติเพิ่มคะแนนมาในจังหวะผัดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเราขึ้นโบบ่อยไง เออ เราก็ได้เยลลี่จากโบเยอะนะ พวกสมบัติที่แบบเป็นสมบัติทำแต้มปกติก็จะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่ามันทำงานบนโบไม่ได้ไง แต่ว่าไม่เป็นไรนะผม เราก็ถือว่าได้กำไรมาเยอะแล้ว ต่อไปก็จะเป็นโบรอบที่เจ็ดเนาะ ใช่ปะวะ เริ่มสับสนละ ขึ้นโบบ่อยเกิน โบขึ้นโบนัสบ่อยเกิน เริ่มมึนละ เริ่มอึนละว่าตัวเองตอนนี้อยู่ตรงจังหวะไหนของชีวิตนะ จังหวะนี้ ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักผ่อนหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ทำหลายเลยอ่ะ ขอเออ ขึ้นอีก อ่ะ อันนี้โบครั้งที่ โบครั้งที่เจ็ดแล้ว อ่ะ ใช่ปะวะ เจ็ดหรือ เออ ช่างมันเถอะ ไม่นับละ <laughs> ไม่นับละ ขี้เกียจนับละ ถ้าสมมติมีเพิ่มคะแนนเยลลี่หรืออะไรสักอย่างนะ ผมว่า อืม หรือมีเพิ่มคะแนนบน bonus time มาด้วยนะ อืม บอกเลยนะ ฟิน แต่แค่นี้ก็โคตรฟินละ <laughs> เออ แต่แค่นี้ก็โคตรฟินแล้วนะ เอาจริง คือ buff หินที่เราเลือกมาเนี่ย มันก็มีข้อดีก็ตรงที่ว่าแบบเวลามันทำลายมันได้ปริมาณชิ้นอย่างที่บอกนะ มันก็จะทำให้เราแบบมีโอกาสขึ้นโบได้ถี่นะ อ่ะ อันนี้โบครั้งที่แปดใช่ไหมอ่ะ โบครั้งที่แปดนะครับผม ก็โบรัวๆอย่างที่บอก ตอนนี้ก็ สามพันห้าร้อย ละ แต่ถ้ามีแบบ buff เพิ่มคะแนนเยลลี่อะไรมากกว่านี้อีกเนี่ย ผมว่าแต้มมันน่าจะมาเยอะๆกว่านี้อีกนะ แต่ว่าไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่าฟินละ เพราะว่าแค่ เยลลี่ base จาก bonus time pure ๆ มันก็ปริมาณแบบคุ้มค่าแล้วไง อ่ะ ครั้งที่เก้า <laughs> อ่ะ ขึ้นโบสิบครั้งบวกไปเลยเว้ยล่ะ เออ ผัดเดียวเลมอนผมจัดเต็มขึ้นโบแบบสะใจ เอ้ย เพิ่งเคยรู้สึกว่า เพิ่งเคยรู้สึกแบบรู้สึกดีขนาด แล้วคือเราได้ buff ไอ้ลูกไฟเร็วมาด้วยไง เวลาขึ้นโบทีก็คือแบบสะใจมาก เพราะว่าทำระยะทางได้เยอะมากนะ ก็เรียกได้ว่าเอามา combo ดีนะ เออ buff ลูกไฟนี่คือแบบปกติ เอามา pure ๆเดี๋ยวๆมันก็มันก็โอเคแหละ แต่ว่าพอยิ่งเอามา combo อะไรเงี้ย มันก็ยิ่งคุ้มนะ ยิ่งตรงจังหวะนี้นี่คือขึ้นโบแบบฉ่ำขึ้นโบแบบสะใจมากนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นโบไปเก้าครั้งแล้วเนาะ อ่ะ โบครั้งที่สิบ <laughs> โอ้ อย่างนี้เราจะได้โบหมีปิดท้ายไหมอะ ถ้าได้โบหมีปิดท้ายนี่จะดีมากเลย แต่ว่าถ้าผมจำโครงสร้างด่านไม่ผิดเนี่ย น่าจะสีขวางอาจจะไม่พอนะ อืม แต่ว่า อ่ะ ให้วัดดวงเอาละกัน ถ้าเกิดได้ขึ้นโบอีกทีผมว่าน่าจะได้นะผม แต่ตอนนี้เราที่หนึ่งแล้วนะ นี่ขนาดแบบ buff ไม่ได้ combo กันเวอร์วังขนาดนั้น นี่ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย แล้วนะ เพราะว่าคะแนนบน bonus time คือมันเวอร์จริงๆนะ เบรกนี้ เพราะว่าเยลลี่บน bonus time มันแบบเยอะมากไง มหาศาลมาก แล้วบวกกับเรามีแบบ <coughs> ขออภัยนะ เรามีเพิ่มระยะทางค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นการที่เราได้เยลลี่บน bonus time มาเนี่ย มันก็เลยช่วยให้แบบเด้งแต้มมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ขึ้นโบไปสิบครั้งพอดีอ่ะ ขึ้นโบไปสิบครั้งนะผัดนี้
ต่อไป
โอเค ตอนเนี้ยผมไม่เอาอะไรละ ฟินละ <laughs> คือ success แล้วตอนเนี้ยคลิปนี้ก็คือมี content แล้วเกลือแต่โอ้โดนเลือดลดเร็ว ศูนย์จุดห้า วะมันคุ้มไหมวะ
A few minutes later.
อ่ะผมว่าผมเอากล่องแล้วกันเอาชัวร์เอาชัวร์อย่างน้อยก็ได้ buff แน่ๆถึงจะได้ debuff ศูนย์จุดห้า มาก็ไม่เป็นไรนะฮะก็พอรับไหวพอรับได้อยู่ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้น อ่ะเยลลี่โคเฟืองสอง อันนี้เราได้เฟืองยังวะเออเราได้ buff เฟืองยังวะ เออได้แล้วใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ buff ไอ้ buff กระลอกนะ เอาผมเอาอันนี้มาแล้วกันเอามาเพิ่ม stack ไอ้ buff เยลลี่หมีด้วยเพราะว่าอาจจะช่วยให้เยลลี่หมีเราหล่นบ่อยๆเนาะ อ๋อ buff เฟืองได้แล้วนี่ว่ะโอเคเรามีอะไรเรามีผู้ดาวมีเยลลี่โคแล้วก็มีเชอร์รี่ผู้ดาวนี่ผมตัดละกันเพราะว่าเรามีอ่าเราได้เยลลี่โคมาแล้วเนาะอันเมื่อกี้ถูกไหมอ่าเราจะให้เยลลี่โคมาเมื่อกี้เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าจะพอละ ส่วนถ้าเกิดเป็น buff ผู้ดาวแต่เราไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับเยลลี่ดาวเลยนะ บน bonus time ก็ไม่ค่อยมีเยลลี่ดาวนะฮะ ส่วนเชอร์รี่เนี่ยผมว่าอืมเชอร์รี่น่าจะโอเคนะอ๋อเรามีนี่ไง buff เพิ่ม speed buff ลูกไฟนะผมว่าเชอร์รี่ได้อยู่มีเพิ่ม speed สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพราะว่าเชอร์รี่เนี่ยยิ่งเราวิ่งเร็วมันก็ยิ่งป่าถี่นะฮะดังนั้นเอามา combo กับ buff ลูกไฟก็ถือว่าโอเคอยู่เสียดายเราไม่มี buff เพิ่มคะแนนเยลลี่เนาะเสียดายคือถ้าเป็น buff เพิ่มคะแนนเยลลี่อ่ะไอแบบไออันที่เป็นแม่เหล็กเราเพิ่มคะแนนเยลลี่สองหมื่นอ่ะอันนั้นผมจะเอานะเพราะว่าเราเอามาช่วย combo เพิ่ม bonus time เราได้ไงโอ้เสียดายมันไม่มานะฮะ มันดันมาเป็นเชอร์รี่ไปไอ้ buff เฟืองเนี่ยมันก็ต้องวัดกันอีกทีว่ามันจะเอาอะไรออกมาด้วยนะมันมีสามอันไงก็สุ่มหนึ่งในสามก็ต้องวัดกันอีกทีคล้ายๆอันต้นไม้พันปีอ่ะเออจำได้อยู่ที่สะสมแล้วก็นั่นแหละต้นไม้พันปีก็ต้องไปสุ่มอีกทีว่าหนึ่งในสามที่ต้นไม้พันปีจะให้มามันจะเป็นอะไรคือจริงๆเยลลี่โคก็ดีแหละแต่ผมว่าเยลลี่โคมันไม่ได้มีแบบเพิ่มคะนงเพิ่มคะแนนอะไรแล้วก็ส่วนหนึ่งคือผมมีเยลลี่โคที่มันเป็น common อยู่แล้วอ่ะก็น่าจะพอๆกันนะฮะก็เลยคิดว่าอ่ะมีคุณภาพก็น่าจะไม่ต่างกันมากเพราะว่ามันก็ได้ผลลัพธ์ใกล้ๆกันก็คือยิงทำลายสีขวางได้เหมือนกันผมแถมเรามีเวอร์ชั่นปกติแล้วด้วยผมว่ามันก็พอโอเคกันแหละเออไม่รู้ถ้าแบบเป็นเยลลี่โคอีกอันนึงจะคุ้มหรือเปล่าเนาะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเพิ่งสังเกตว่าไอ้ดาวตกหมีเราขึ้นรัวๆเลยเว้ยหรือว่ามันนับเยลลี่จาก bonus time ได้วะเออถ้ามันนับเยลลี่จาก bonus time ได้ด้วยนี่คือแบบก็แอบ combo กันดีอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ควรจริงๆมันไม่ควรเยลลี่มันจะหล่นมารัวขนาดนั้นนะเออแต่เมื่อกี้คือมันหล่นมารัวเลยแสดงว่ามันน่าจะนับจากเยลลี่หมีบน bonus time ด้วยแต่ว่ามันจะทำงานหลังจบ bonus time เนาะเออน่าจะใช่นะน่าจะใช่ถ้าผมไม่ได้มโนไปเองนะคือไม่ได้สังเกตเลยไง <laughs> เพิ่งมาสังเกตเมื่อกี้เออเพราะว่าเมื่อกี้เล่นคือตามันตอนผัดเลมอนคือตาลายมากไม่ได้มองอะไรเลย <laughs> มันรัวมากนะอ่ะโอเคก็ตรงจังหวะนี้นี่ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมี bonus time อีกอันหนึ่งเนาะ คือเรียกได้ว่ารอบนี้นี่น่าจะนานกันนิดนึงนะเพราะว่าขึ้นโบกันค่อนข้างถี่นะผมแค่ผัดเลมอนเราขึ้นไปสิบรอบแล้ว <laughs> ผัดอื่นก็อาจจะไม่ได้ขึ้น peak ขนาดนั้นหรอกเพราะว่า ขออภัยนะตอนนี้ก็ยังมีเสลดติดคอนิดนึงอยู่ คือตอนนี้ก็หายจากแบบอาการไม่สบายก็เกือบประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ แต่ว่าที่ยังเหลืออยู่ก็คือแบบพวกเสมหะนิดๆหน่อยๆนะ ก็เลยอาจจะแบบบางจังหวะอาจจะมีแบบคอแหบคอแห้งบ้าง <laughs> เอออ่าบางจังหวะผมก็อาจจะแวบไปกินน้ำบ้างอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวจะตัดทิ้งออกไปนะ อ่ะ อู้ skill ท้ายแบบพอดีเป๊ะ โอ้จังหวะดีๆนะ เลือดลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลกับเรา อุ้ยได้ bonus time อีก อู้ได้โบนัสหมีด้วย โอ้โคตรคุ้ม <laughs> โอ้เสียดายถ้าเราแบบมีพวก buff ตระกูลแม่เหล็กอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ผมว่าน่าจะมันนะ แบบไอ้ buff ไอ้เก็บลูกไฟแล้วได้แม่เหล็กอ่ะ เออได้ซุปเปอร์แม่เหล็กอะไรเงี้ย เออผมว่าน่าจะดีนะ
ต่อไป
มา มาสู่ผลัดที่แปดกันนะก็คือตอนเนี้ยผมไม่ค่อยซีอะไรละ แต่ว่าหมีขมเหรอ จำได้ว่าผมมีเพิ่มคะแนนหมีขมปะ อ่ะ มีนะ แต่ว่า อืม ไม่น่าคุ้มเสีย <laughs> ไม่เอาดีกว่า <laughs> เฮ้ย legend เออ หงดำ ได้อยู่ ได้กล่องด้วย อีตอนนี้ยังห่วงกล่องอยู่ ก็ยังอยากได้กล่องอีก <laughs> มา ขอเฟืองเยอะๆ ขอเฟือง โอ้ เฟือง เออ เฟือง เออ เฟืองมาสามเอ้ย อย่างนี้เรามีลุ้นได้ buff อีกรอบหนึ่ง ถ้าดวงดีพอนะฮะ หงดำได้อยู่ เพราะว่ามันทำลายทางหน้าจอตอนใช้ skill นะ ดังนั้นก็คือจังหวะแบบมีสีขวางเยอะๆ แล้ว skill พอดีก็คือทำลายแบบฟินแน่นอนนะ คือจริงๆสายที่เราเล่นเนี่ยค่อนข้างสเปะสปะเหมือนกันเนาะ <laughs> คือแบบค่อนข้างแบบไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งนะ มีความจะจะเป็นทำลายก็ทำลายไม่สุด จะมีความเป็นแบบสาย speed ก็ก็ speed จะเป็นเยลลี่ก็ก็มีความเป็นเยลลี่อยู่อะไรเงี้ย <laughs> ไม่สุดสักทางอะเออเสียดายเหมือนกันที่แบบไม่ได้สุดไปทางด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบแค่นี้ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะฟินแล้วแหละ เพราะว่าเยลลี่ก็คือสะใจมากตอน bonus time นะ แถมอันนี้เราได้ buff อ่ามีแม่เหล็กเพิ่มเติมเวลามีโล่ด้วย ดังนั้นอ่าระยะแม่เหล็กเราก็จะยิ่งกว้างนะเสียดายเราไม่ได้ buff ไอ้นี่มาเนาะไอ้เพิ่มระยะขอบเขตแม่เหล็กแล้วก็พวก buff แบบที่มันให้ซุปเปอร์แม่เหล็กอะไรเงี้ยเออผมว่ามันถ้ามาดีจะดีกว่านี้มาก ก็คือสเปซสปามากเซตที่เราเล่นแต่ว่าเล่นสนุกดีเพราะว่ามีหลายอย่างดี <laughs> ทุกอย่างมันดูแบบ เยอะแยะตะแปะก่ายไปหมด <laughs> ก็เสียดายโบนัสกลางคืนนี่ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะโอ้แต่ตอนโบนัสกลางวันนี่คือแบบสะใจมากนะ ยิ่งตอนหล่นลงมาไอ้ตรงรอบแรกนี่คือแบบดาวตกหล่นรัวๆหล่นแบบพี่เกตจะทุบๆๆนะจังหวะนี้ เอ้ยผมว่าผมลุ้นที่หนึ่งได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ที่หนึ่งละเออผมว่ารอบนี้เรามีลุ้นที่หนึ่งนะแหมไอจังหวะตาไหนที่แบบไม่ได้กะว่าจะเอาที่หนึ่งหรืออะไรอะไรเนี่ย เออ มันมีโอกาสได้ที่หนึ่งเว้ยที่บอกว่ายังมีโอกาสได้ที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เราอาจจะเจอแบบโหดในช่วงผลัดท้ายก็ได้นะอุ้ย อืม หล่นไปหนึ่งตบ ก็ไม่น่ามีผลอะไรมากขนาดนั้นนะ ถ้ามัน skill ทันอ่ะเออค่อยว่ากันเราไม่ได้มีชงมีชุบอะไรด้วยถ้าตายก็คือตายเลย <laughs> เออเราไม่ได้มีชงมีชุบอะไรนะฮะ skill อีกทีนึงอ่ะทันแน่ๆแต่อีกทีนึงผมว่าไม่ทันก็ไม่น่าเป็นไรอ่ะเออถ้าอีกทีนึงมันไม่ทันอยู่แล้วก็คงไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนาะอ่ะผมก็ปล่อยๆไปเลยละกัน แต่ว่าหลายคนคนดูก็คงจะกำหมัดแหละ <laughs> ก็รอบนี้นี่ถ้าเกิดมันฟินมากๆหรืออะไรยังไงเนี่ยถ้าผมขี้เกียจอ่ะผมพูดงี้ดีกว่าถ้าผมขี้เกียจผมก็นั่นแหละอาจจะไม่ตัดก็ได้เนาะ
ต่อไป
อ่ะผัดที่เก้ากันแล้วอุ้ยน้องไทม์แต่มันไม่ใช่เฟืองนิรันดร์แต่ว่าได้กล่องนะ เราก็ยังอยากได้เฟืองอยู่นะอ่ะเอามาเหอะอยากได้เฟือง เออเฟืองดอกไม้ก็ไม่เป็นไรเราอยากได้เฟืองขอเฟืองขอเฟืองสามอัน เฟืองมาไหมเฟืองมาหนึ่ง โอ้เฟืองมาแค่อันเดียว เสียดายเฟืองมาอันเดียวถ้าเฟืองมาสักสองอันผัดท้ายเรามีสิทธิ์ได้ลุ้นอีกนะฮะแต่อย่างนี้นี่แอบยากละเอออ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คงจะไม่ได้แล้วกัน ก็นั่นแหละอะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำอะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีนะต่อให้เราจะพยายามแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีต่อให้เราทำดีแค่ไหนเสียดายที่มันไม่ใช่เฟืองนิรันดร์นะแต่ว่าผมว่าเฟืองดอกไม้ก็พอได้แหละอย่างน้อย combo โบนัสก็บวกเยอะกว่าเนาะ เอ้ย อ๋อเราได้ไอ้นี่มาใช่ปะไอ้ buff เพิ่ม speed เวลาอยู่บน bonus time เนาะโอ้เรียกได้ว่าพุ่งแบบเมามันพุ่งเร็วแรงทะลุนรกมากนะแล้วเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมมองไม่ผิดเนี่ยเราได้ buff อ่าลูกไฟเราได้แม่เหล็กด้วยนะดังนั้นระยะแม่เหล็กเราจะเวอร์มากนะแต่เสียดายเรายังไม่มีซุปเปอร์แม่เหล็กอยู่ดีนะ <laughs> เออยังไม่มีซุปเปอร์แม่เหล็กอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมคือเอาจริงๆมันมันความฟินมันมันสุดตั้งแต่ผัดเลมอนแล้วแหละเออดังนั้นผัดหลังๆมันจะเป็นตายร้ายดียังไงผมก็ไม่แคร์อะไรขนาดนั้นละ แต่ตอนนี้ผมว่าผมได้ลุ้นที่หนึ่งแบบจริงจังละเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ยังที่หนึ่งอยู่นะแต่นั่นแหละ อ่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะเรายังต้องไปต่อนะแม้ว่าชีวิตเราจะเหมือนจะขึ้นสูงสุดเราก็มีอาจจะมีสิทธิ์ที่อาจจะเจอคนที่เขาขึ้นสูงกว่าเราก็ได้ดังนั้นเราต้องบินให้สูงขึ้นไปอีกไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาแต่ในจังหวะนี้ฉันจะบินขึ้นสูงให้เป็นที่หนึ่งให้ได้เลยเฮ้ยขีดเส้นใต้ไว้นะว่าเราจะต้องเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าก็อย่างที่ผมบอกไปว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดมันออกมาดีเนี่ย แบบจังหวะอะไรดีอะไรเงี้ยผมอาจจะตัดน้อยลงก็ได้นะเออรอบนี้อาจจะเป็นโบนัสให้คนดูก็ได้ว่าแบบอาจจะไม่ตัดมากอะไรเงี้ยอาจจะเน้น gameplay สุดแบบฟินๆให้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าผัดท้ายๆนี่คือแบบเล่นมันทุกผัดเลย <laughs> เออผัดท้ายนี่เล่นมันทุกผัดเลยอะรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกอะเล่นแล้วฟินอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วยแม่งพุ่งบ่อยแล้วขึ้นโบนัสอย่างบ่อยเออรู้สึกว่าสนุกอะมีความสุข ไม่ไม่ได้รู้สึกมีความสุขในการเล่นเบรกสุ่มมานานเท่าไหร่กันแล้วนะ ก็น้องไทม์เนี่ย มีไข่ชุบเนาะเอ้ยอย่างนี้ผมว่าน้องไทม์มีลุ้น skill ปิดท้ายอีกทีหนึ่งทันนะเพราะว่าเรามีไข่ชุบไง อ่ะ อันนี้พุ่งจากความสามารถเล็ก แล้วก็ เอ้ย ผมว่าได้อยู่ อ่ะ ได้ไอ potion ในด่านมาด้วย ขวดหนึ่งนะฮะ เอ้ย ผมว่าทัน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 พอดี ใช่เปล่า ทันเถอะลูก ทัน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  เออ เป๊ะ โอ้ นี่มันจังหวะแบบ อืม เราได้โบนัสหมีปิดท้ายด้วย โอ้ my god โอ้โห ความฟินนี้ อืม ขอสูดอากาศมันหน่อย ขอสูดดมหน่อย เออ หอมชื่นใจ อ่า รู้สึกชื่นใจ หอมชื่นใจ กลิ่นมาดาม โอเค โอ้ได้โบปิดท้ายด้วย โคตรฟิน โอ้อะไรมันจะฟินได้ขนาดนี้ คือตอนนี้ไม่ได้สนแต้มหรอก <laughs> แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ต่อไป
ผมว่าผัดท้ายก็คือ มันต้องมีอะไรพีคปิดท้ายไหมเออ ขออะไรพีคๆปิดท้ายได้ปะอืม เฮ้ย ลุงหมึกเหรอ ผมว่าลุงหมึกก็ได้อยู่มั้ง ไม่อยากรีแล้วอะรู้สึกว่ารีอีกมันจะรีอีกมันจะเละ <laughs> ไม่ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าถ้ารีอีกเละ ผมเอาลุงหมึกละกันอะเอาเพื่อความชัวร์รับประกันความสดใสในชีวิต โอเคผมเอ้ย ยังได้เฟือง เอ้ย นี่ขนาดเราถอดใจไปแล้วนะเนี่ย เรายังได้เฟืองอีกเหรอ โอ้ เอ้ย อย่างนี้ผมว่าเอาไอ้นี้มาเลย เพิ่มคะแนนเยลลี่สองหมื่นผมว่าได้ ได้แม่เหล็กเพิ่มด้วย ผมบอกเลยว่าแม่เหล็กก็คือแบบ ดูดแบบ อืดูดจวบดูดจ้าบแน่นอนนะฮะ จังหวะนี้ แล้วเราได้ buff ไอ้นี่มาด้วยนะ วิ่งความเร็วแสงแล้วเพิ่มคะแนนเยลลี่ ดังนั้นเอามาเพิ่มคะแนนเยลลี่อีกผมว่าฟิน แน่นอน เอ้ยเสียดายมาช้าไปหน่อยนะฮะ ถ้ามาตั้งแต่ไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้เลือกตอนผัดก่อนหน้าที่เป็นเชอร์รี่อ่ะ เอ้ยผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้อีก เพราะว่าระยะแม่เหล็กเราน่าจะโคตรไกล <laughs> ก็คือตอนนี้ระยะแม่เหล็กมันไกลมาก <laughs> ดูระยะแม่เหล็กดิ <laughs> โอ้ระยะแม่เหล็กมันไกลจัดเลย โอ้โห ก็คือจังหวะนี้ก็คือแบบถ้าลุงหมึกสไลด์ทีคือแบบระยะแม่เหล็กคือโคตรจะสะใจนะฮะ แต่โอ้โห ระยะแม่เหล็กก็คือแบบ คือต้องเป็นซุปเปอร์แม่เหล็กเลยนะนี่บอกเลยว่าสะใจกว่านี้อีก แต่แค่นี้ก็คือโคตรสะใจแล้ว <laughs> แค่นี้ก็เก็บเยลลี่ได้ฟินๆแล้วเออ ก็คือเยลลี่บนวัฒนธรรมตอนเนี้ยถ้าไม่นับเยลลี่หมีลุงอะไอเยลลี่ติดปีกอะไรเงี้ยผมว่าตอนเนี้ยผมเก็บได้หมดโอ้ <laughs> ลงไปหนึ่งตุบเอ้ยแต่ว่าเรามีเป็น buff ไอ้ buff ดึงหลุมใช่ไหมเออเราได้ buff ดึงหลุมมา ก็ถือว่าโอเค ช่วยชีวิตไว้ เพราะว่า <laughs> พูดตามตรงว่าด่านท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ชินนะฮะ ช่วงผัดแรกๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ผัดหลังๆนี้บอกเลยว่า ไม่รู้จะตัดตรงไหนดี เพราะว่า peak <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ peak ขนาดแล้วหรอกเออแต่ว่าเล่นหนุกดี <laughs> เออมันเล่นสนุกดีนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะดิเนี่ยเดี๋ยวดีผมปล่อยได้เลย คือจริงๆผมปล่อยได้เลยอะแม่เหล็กมันแบบดูดให้ทุกอย่างอะ ตรงจังหวะก่อนลงก็ขึ้นสูงๆหน่อยจะได้ลงช้าๆหน่อยนะ ที่หนึ่งแบบชิวๆเห็นไหมเราขีดเส้นใต้ไว้แล้วว่าเราจะที่หนึ่งเราก็ได้ที่หนึ่งจริงๆนะฮะเราไม่เคยโกหกอยู่แล้ว เอออ่ะจบที่ สองพันเจ็ดสิบสาม ล้านเนาะก็จบที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนาะรอบนี้เหมือนที่หนึ่งสกอร์ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่สูงมากเราก็เลยได้ที่หนึ่งเนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Breakout สุ่ม season Wonder Crab เนาะก็เล่นไว้ก่อนที่จะ re-season เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บุยบุย